อย่างเงี้ยรอด บ่หลุดไปไส อยู่จักมัก
นี่
นั่นคักบ่
เคักบ่ จากกูน้อยไปเฉย
<laughs> เครื่องมือกูพร้อมดีๆ <laughs> มึงคักบ่วันเนี่ยมึงก็บ่กระดนกระเด็นไปไหนล่ะ มันบ่มีหลุดไปไสล่ะบัดเนี่ย
จื้อบ่
มึงจื้อบ่
จื้อ หนาว
อีตอนมันอันนี้มาก็ สว่านทับไปอีกรอบหนึ่งเลยไง เอาออกได้ไหมล่ะป๊าป๊าต้องเจียออกเลยไง แต่งรถให้เมียเลยค่ะ ให้มันดูคิกขุอโนเนะ คิตตี้คิตตี้ คิกขุอโนเนะแดงจึ้งคึงจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะพี่น้อง <laughs> อีอ้วน อีพุงกลาง